สวัสดีครับนักเรียนทุกคนและผู้ที่สนใจทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมา study เกี่ยวกับ literature หรือวรรณคดีภาษาอังกฤษในส่วนของ Story Map สำหรับ Story Map ถ้าเราดูจาก Story Map เราก็จะทราบว่าเรื่องนั้นมี Title ว่าอะไร มี Author หรือผู้แต่งเรื่องนั้นคือใครนะครับ แล้วก็มี Character หรือตัวประกอบเรื่อง พระเอก นางเอก นางรอง ผู้ร้ายก็ว่าไปนะครับ จะเป็น people ก็ได้ จะเป็น animals ก็ได้ ก็แล้วแต่เรื่องที่แต่งขึ้นมา Setting ก็จะตอบคำถามว่าเมื่อไหร่และที่ไหนที่เหตุการณ์ใน story นั้นได้เกิดขึ้น ต่อมานะครับ เราก็จะมี at the beginning ในตอนเริ่มต้น หรือ first part ของ story เรื่องนั้นๆ ว่าคืออะไร ถัดมาก็จะเป็น middle part หรือส่วนกลางของ story เกิดขมวดปม เกิดปัญหาอย่างไร แล้วท้ายที่สุด end part หรือส่วนที่เป็นตอนจบนะครับ ว่ามันจุดจบมันเป็นเช่นไร happy หรือ unhappy นั่นคือทั้งหมดใน Story Map เราก็มาเริ่มหาความหมายทีละตัวเลยนะครับ เราจะหา title นะครับ title คืออะไร author คืออะไร ในที่นี้ title ก็บอกอยู่แล้วนะครับ ที่ขีดเส้นใต้ก็คือ The Eagle and the Jackdaw นะครับ เราก็เขียนไป The Eagle and the Jackdaw นะครับ นี่คือ title ของมัน แล้วเสร็จแล้ว author ในนี้ไม่มี author นะครับ แต่ว่า author นั้นอยู่ที่หน้าปกก็คืออีสปนะครับ อีสปนี่เป็นชาวกรีก ตอนโบราณโบราณนะครับ เขาก็เล่านิทานหลาย ๆ เรื่อง The Eagle and the Jackdaw นี่ก็เป็นนิทานเรื่องหนึ่งที่เขาเล่า ส่วน character ครูก็จะอธิบายละเอียดนะครับ เราก็มาดูที่หน้านี้นะครับ เราก็มาสังเกตดูนะครับ มาตอบคำถาม characters ใน paragraph ที่ 1 ทั้งนิทานทั้งหมดครูก็ได้จัดทำเป็น 3 paragraph นะครับเพื่อง่ายต่อการสังเกตแล้วก็อ้างอิงใน paragraph ที่ 1 เราลองอ่านดูนะครับ An eagle swooping down on powerful wings seized a lamb อันนี้ในบรรทัดนี้เราก็น่าจะได้แล้วนะครับว่า character 1ตัวก็คือ eagle เสร็จแล้วมัน seize a lamb นะครับ lamb นี่มันไม่ได้ lamb หรือแกะนี่มันไม่ได้เป็น action นะครับ มันไม่ได้ action อะไร เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเป็น character นะครับ ต่อมา in her talons made of Visit to her nest, a jackdaw สังเกตนะครับ มีตัวละครขึ้นมาใหม่นะครับ A jackdaw saw the deed. His silly head was filled with idea was big strong enough do as Eagle had done. ก็คือมี Jackdaw ขึ้นมา Jackdaw นี่ก็คือตัวนี้นะครับ มันก็ได้เกิดเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา แล้วมันก็คิดว่ามันแข็งแรงพอใหญ่พอเหมือน Eagle คือมันไม่รู้ตัวเองนะครับ นี่ก็คือดังนั้นใน paragraph ที่ 1 Characters ก็มี 2 ท่านนะครับ ก็คือ Eagle แล้วก็ Jackdaw นะครับ นี่คือ 2 ตัวที่อยู่ใน paragraph ที่ 1 นะครับ คุณครูขอลบตรงนี้นิดนึงโอเค Jackdaw นะครับ ใน paragraph 2 นะครับ So with much rustling feather fierce air came down swiftly on the black large lamb นะครับ ดังนั้นไอ้เจ้า Jackdaw เนี่ย มันก็พุ่งทะยานเข้าไปที่ lamb นะครับ สังเกตเขาเขียนตัวใหญ่นะครับ มันก็ต้องเป็น character ตัวหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้น When he tried to rise again, he found that he could not get away. His claw tangled in the wool. Far was from carrying away the lamb and that the lamb hardly noticed he was there นะครับ อันนี้ก็เราสนใจเฉพาะ character นะครับ character ในหน้านี้ก็คือ lamb ในหน้าก่อนก็คือ Eagle กับ Jackdaw นะครับ เราก็ได้ 3 ตัวละครแล้วครับ ถัดมาใน paragraph สุดท้าย The Shepherd Shepherd คือตัวใหญ่นะครับ Shepherd ก็คือตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับ เราก็เขียนลงไปได้ Shepherd นะครับ เขียนแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับ Saw the fluttering jackdaw at once guessed what happened lunge he caught bird clipped wings นะครับ Evening what a funny bird it is สรุปว่า That is Jackdaw, my children, but if you should ask him, he would say he is an eagle นะครับ Children ไม่ใช่ไม่ได้ action อะไรนะครับ ดังนั้นก็มีแค่ Shepherd สรุปมีตัวละครอยู่นะครับ ครูก็จะมาเขียนที่นี่นะครับ ได้ตัวละครทั้งหมดมาแล้วนะครับ ก็คือ Eagle Jackdaw แล้วก็ Lamb นะครับ แล้วก็ Shepherd ดังนั้นครูก็มาใส่ตรงนี้เลยนะครับ Character ก็มี Eagle แล้วก็ Jackdaw นะครับ Jackdaw แล้วก็ Ram นะครับ Ram แล้วก็ Shepherd ทั้งหมดนี้ก็คือตัวละครที่แสดงนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน ถ้านักเรียนดูจากภาพข้างล่างนี้นะครับ เหตุการณ์นี้ก็น่าจะเกิดขึ้นที่ grass field นะครับ grass field ก็คือทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้า in the forest นะครับ in the forest ในป่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในป่า แล้วถัดมาตอนนี้เราก็จะต้องมาหา At first part, middle part แล้วก็ end part นะครับ At first part เราก็ดูที่หมายเลข1เลยนะครับ paragraph นี้ก็คือ eagle swooping down on powerful wings seized lamb in her talons นะครับ เราก็เขียนเป็นภาษาของเราก็ได้นะครับ an eagle นะครับ an eagle catch เราก็เขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ catch the lamb แล้วก็ a jackdaw นะครับ a jackdaw ก็ saw jackdaw saw and wanted to do so ก็คือ eagle เนี่ยมันจับไอ้เจ้าแกะใช่ไหมแล้วไอ้ jackdaw เนี่ยมันก็เห็นอย่างนั้น มันก็ต้องการทำอย่างนั้น but เราอาจจะพูดต่อว่า but the jackdaw นะครับ but the jackdaw not know about himself นะครับ ไม่รู้จักตัวเองนะครับ ไม่รู้จักกำลังตัวเอง not know about himself ก็เขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วใน middle part นะครับ ในส่วนตรงกลาง Jackdaw มันก็ทำไมครับ ลงไปจับ lamb แต่ว่า lamb เนี่ยไม่ขยับไปไหนเลย เพราะว่ามันตัวมันใหญ่นะครับ lamb ก็ไม่รู้นะครับ lamb ก็ไม่รู้ว่าไอ้ jackdaw มาจับมันนะครับ เราก็เขียนอย่างนี้ก็ได้ jackdaw นะครับ jackdaw try to catch a lamb นะครับ try ied นะครับ try to catch a lamb but cannot นะครับ but cannot do it เราเขียนไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตรวจ grammar ในภายหลัง อันนี้เขียนคร่าวๆไปก่อนนะครับ ถัดมานะครับ The shepherd saw the fluttering อันนี้เป็นส่วนของ N นะครับ Shepherd saw the action saw the jackdaw action นะครับ ก็เห็นการกระทำของ jackdaw เราเขียน jackdaw action ก็ได้ Then แล้ว he catch them he catch them นะครับ He catch the bird For his children นะครับ นี่คือตอนจบ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวมีตั้งแต่ title author character setting beginning middle part แล้วก็ end part ทั้งหมดนี้ก็คือ Story Map นะครับ
And now it's time to say goodbye. Hopefully, the lesson is helpful for your understanding. And do not forget to press like, share, and subscribe. See you in the next video. Thank you. Bye.